เปิดเรื่องราวของสามสาวคนดังที่ได้รับฉายาซินเดอเรลล่าเมืองไทย เรียกว่าเปลี่ยนชีวิตจากดีกลายเป็นดีมากๆ มีใครกันบ้าง มาดูกันเลยค่ะ กบประภัสราเตชะไพบูลย์ อดีตสาวโรงงานจากจังหวัดสุพรรณบุรี ที่ก้าวสู่เวทีนางงาม เวทีประกวด Miss Thailand World ด้วยความสวยและความสามารถ ทำให้เธอคว้ามงกุฎเป็น Miss Thailand World ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จากนั้นเธอได้เริ่มต้นทำงานในวงการบันเทิง มีผลงานให้เห็นอย่างหลากหลาย จนกระทั่งเธอได้พบรักกับเอ๋พรเทพเตชะไพบูลย์ นักการเมืองและอดีตรัฐมนตรี เธอเข้าพิธีวิวาห์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้รับฉายาว่าซินเดอเรลล่าเมืองไทย เพราะนอกจากชีวิตจะดีแล้ว สามียังรักและดูแลดีอีกด้วย สร้างครอบครัวอบอุ่นมีทายาทด้วยกันหนึ่งคนคือ น้องเหนือ ดิษรยา ปัจจุบันทั้งคู่ครองรักกันมา ยี่สิบสาม ปีแล้ว เป็นตัวเลขที่แข็งแรงมากๆค่ะ ตั๊กบงกช เบญจรงคกุล นางเอกสาวคนดังเบอร์ต้นของวงการบันเทิง ตั๊กบงกช เธอได้พบรักกับเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุล นักธุรกิจชื่อดัง รวยระดับมหาเศรษฐี กลายเป็นเรื่องฮือฮา และพูดกันทั้งเมืองเลยทีเดียว เพราะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีข่าวว่า ตั๊กบงกช นักแสดงสาววัย ยี่สิบแปด ปี ประกาศหมั้นกับเจ้าสัวหมื่นล้าน เจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุล ในวัย ห้าสิบแปด ปี เป็นรักต่างวัย ห่างกัน สามสิบ ปี หลายคนบอกว่าเธอคือซินเดอเรลล่าเมืองไทยอีกหนึ่งคน ความรักเหมือนนิยาย แต่เธอบอกว่าชีวิตหลังแต่งงานนั้นไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย เธอมีหน้าที่เลี้ยงลูก ไปส่งลูกและดูแลลูก ได้มีเวลาไปออกกำลังกาย และทำกิจกรรมที่ตนเองรักบ้าง แต่หลักๆคือดูแลสามีและลูกชาย ปัจจุบันทั้งสองคนยังครองรักด้วยกันอย่างมีความสุข ปิดท้ายกันที่สาวไทยที่ชื่อว่ายุ้ยกันทิชาฉิมสิริ ชีวิตเธอดั่งซินเดอเรลล่าอีกเช่นกัน ยุ้ยกันทิชาฉิมสิริ สาวไทยพบรักกับมหาเศรษฐี เจ้าของแบรนด์ชวัสคอป เธอสานฝันในวัยเด็กด้วยการเป็นเจ้าของตำแหน่ง Missus Universe Thailand ปี สองพันสิบหก และนักแข่งรถเฟอร์รารี่ ที่ต้องเดินทางไปท้าความเร็วทั่วโลก ยุ้ยกันทิชา เธอเกิดและเติบโตที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ส่วนเส้นทางรักของเธอนั้น ในช่วงที่เข้ามาเรียนต่อในกรุงเทพนั่นเอง ทำให้เธอได้พบรักกับอเล็กซานเดอร์ปาเป้ ซึ่งตอนแรกเธอบอกว่าที่คบกันรู้แค่ว่าเขาอยู่เมืองไทยมา ยี่สิบ ปี มีธุรกิจเล็กๆน้อยๆ แต่มารู้ทีหลังว่าเขาเป็นทายาทรุ่นที่สามของบริษัทชวาร์สคอป ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีที่รวยมากๆ ปัจจุบันเธอมีทายาทหนึ่งคน ใช้ชีวิตสุดแฮปปี้กับงานศิลปะที่เธอชื่นชอบ บ้านที่เขาใหญ่ของเธอและสามีนั้นบอกเลยว่าเกินคำว่าอลังการ เพราะมันอลังการมาก และอย่างที่บอกนะคะ ว่าแข่งอะไรก็แข่งได้ แข่งบุญแข่งวาสนา แข่งกันไม่ได้จริงๆค่ะ